สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพันธุ์ผู้แตกนะครับอ้าวถ้าพี่ๆน้องๆครับอยากให้กำลังใจทีมงานของเรานะครับไปกดปุ่ม Super Thanks อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ สวัสดีครับได้เวลาสู้เพื่อแม่แท็กทีม มาพบกันอีกครั้งแล้วครับกับสู้เพื่อแม่แท็กทีมแล้วก็ลุงพันธ์นะครับต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราครับไอศครีมวอลผ้าอ้อมฟิตตี้ฟิตพอดีกับเจ้าตัวน้อยชุดนักเรียนตราช้างแมมมอสรถจักรยาน LA ชุดเครื่องนอนซาติน รถจักรยานยนต์ซูซูกิน้ำผักน้ำผลไม้ตรากรีนเมดคิตตี้บามทาถูทาถูสำหรับเด็ก
อัศวินจะต้องปฏิบัติภารกิจผ่านทั้งหมดจึงจะสู้เพื่อแม่สำเร็จ ของรางวัลได้แก่ทองคำสำหรับคุณแม่มูลค่า 10,000 บาท คอร์สเรียนภาษาจีนจาก OKLS 96 ชั่วโมง นานมีบุ๊กมอบหนังสือทางวิทยาศาสตร์ 1 ชุดใหญ่ Gift Voucher คอร์สเรียนศิลปะจาก Global Art กเจริญทอย ผู้จำหน่ายของเล่นทอมมี่ ทาการะ ประกันสุขภาพและอุบัติเหตุจากวิริยะประกันภัย ถ้าสู้เพื่อแม่ไม่สำเร็จทางรายการมอบทุนการศึกษาให้ 5,000 บาทค่ะ
และตอนนี้นะครับเราอยู่กับน้องเจนนี่และน้องจีจี้นะครับที่อเนกฟาร์มนกกระทาจังหวัดอ่างทองครับเป็นฟาร์มนกกระทาที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอ่างทองครับและมีกำลังการผลิตไข่นกกระทาครับวันละมากกว่า 100,000 ฟองโอ้โหเยอะเลยนะครับผมแต่หายห่วงครับเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่าที่ฟาร์มนี้มีการดูแลการจัดระบบระเบียบได้อย่างดีนะครับเพราะต้องส่งออกทั้งในและก็นอกประเทศด้วยและวันนี้ครับเราจะมาคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องเจนนี่และน้องจีจี้คุณพ่อสิริชัยและคุณแม่พรพันธ์ครับเชิญครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวเชิญนั่งก่อนครับ โอ้โหเป็นไงครับ
ค่ะ
ส่งลูกสาวสองคนไปทำภารกิจห่วงอะไรบ้างครับคุณแม่ตอนนี้
ก็ห่วง
เรื่องอะไรครับ
ก็เป็นคนกลัวนกอะค่ะ
คนโตใช่ไหม
คนโตค่ะ
อ๋อกลัวว่า
กลัวสัตว์ปีก
จะไปเจอภารกิจเพราะต้องมาอยู่กับนกโอ้โหเป็น
ใช่
จำนวนเยอะ
เยอะเลยนะหลายตัวเลยอ่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้คิดว่าจะไหวไหมครับ
เขาก็บอกว่าเขาจะสู้เพื่อแม่อะค่ะ <chuckles> ลองดูค่ะ
ลองดูสักตั้งหนึ่งนะครับ นะฮะคุณพ่อล่ะครับห่วงอะไรในตัวลูกครับ
ครับ ก็ไม่ค่อยห่วงฮะเพราะว่าดูแล้วถ้าเขาไปแล้วสามัคคีกันจริงๆอ่ะก็ต้องปฏิบัติภารกิจได้ครับ
นะครับปกตินี่เรื่องของการเรียน ใครจะเก่งกว่าใครครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกัน
เจนนี่ค่ะ
เจนนี่
ก็คือคนพี่
ค่ะคนพี่
นะครับผมคนน้องนี่นับเลขได้ยังครับ
นับได้ค่ะ แต่ติดเล่น
ติดเล่น
นับไปเล่นไปค่ะ
ดูการ์ตูน
อ๋อคือนับไปเรื่อยแต่ถ้าให้นับจริงๆก็ทำได้
ค่ะ ก็ทำได้ค่ะ
นับ1 ถึง 100ได้ยังครับ
ก็ได้ค่ะ ได้แล้ว
โอ้เพราะมันต้องใช้สมาธินะครับ
ครับ
ค่ะ
นับเสร็จก็ต้องพะวงเกี่ยวกับลูกโป่งที่รถจะไปทิ่ม
อ๋อ
อืม
มันจะแตกหรือเปล่าด้วย
ค่ะ
คุณพ่อ
ครับ
มั่นใจไหมครับคิดว่า
ก็มั่นใจครับแล้วก็เป็นแรงเชียร์ให้เขาครับ
คุณแม่มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับภารกิจนี้จะผ่านไปไหมครับวันนี้ คิดว่า
ถ้าสามัคคีกันก็น่าจะผ่านไปด้วยดีค่ะ
เอาละครับถ้าสามัคคีกันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ
ค่ะ
เรามาดูครับว่าภารกิจแรกของน้องทั้งสองคนจะทำได้หรือไม่ได้นะครับอ้าวไปชมกันเลยครับ
144 145 146
ตอนนี้ทั้งเจนนี่และจีจี้กำลังตั้งใจนับไข่นกกระทากันอย่างขมักเขม้นครับแต่หุ่นยนต์ก็กำลังเดินเข้าไปหาลูกโป่งทางฝั่งน้องจีจี้ครับแต่น้องจีจี้นั้นไม่ได้สนใจมองเลยครับ
147 148 149 150 151 152 153 154 155
ในที่สุดน้องเจนนี่ซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งและคอยมองอยู่ก็เป็นคนวิ่งมาจับหุ่นยนต์หันกลับครับส่วนจีจี้นั้นก็ยังนับไข่ทนไปทนมาอยู่นั่นแหละครับแม่
145 146 147
วันนี้จะเสร็จไหมล่ะเนี่ยจีจี้
148
สำหรับเจนนี่นั้นยังสมาธิดีเหมือนเดิมครับกลับมานับไข่นกกระทาได้อย่างต่อเนื่องครับแล้วก็คอยชำเลืองตามองเจ้าหุ่นยนต์ไว้ตลอดเวลาครับเรียกว่าตาก็มองมือก็นับไข่ไปปากก็ท่องตัวเลข
149 100 102 108 104
ไม่มีสมาธิหลุดเลยครับ
105
ส่วนจีจี้นั้นถึงจะนับไข่ได้น้อยกว่าเจนนี่แต่ก็ยังพยายามต่อครับ อ้าวนั่นระวังครับหุ่นยนต์จะถึงลูกโป่งอีกแล้วครับ
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
แม่ ดูเหมือนหน้าที่จับเจ้าหุ่นยนต์จะตกเป็นของเจนนี่คนเดียวซะแล้วครับจีจี้ไม่เคยช่วยดูเลยครับ
13 14 15 16 17 18 19 20 1 296 297
ตอนนี้ทั้งสองคนก็นับไข่ได้เยอะแล้วครับแต่จำนวนต้องถูกต้องด้วยนะครับ
207 108
อ้าวระวังหุ่นยนต์ด้วยครับทั้งสองคนแม่เกือบไปซะแล้วครับอีกนิดเดียวเองโอ้ลุงพลวัตเสียวแทนครับแม่น้องเจนนี่นี่ทำหน้าที่ระวังหุ่นยนต์ได้ดีมากนะครับแต่จีจี้สิครับ
307
นอกจากจะไม่ช่วยดูหุ่นยนต์แล้วดูเหมือนจะนับไข่นกกระทาไม่ค่อยจะถูกซะด้วยครับ
378 379 380 381 382 395 396 397 398 399 415 416 417 418
ส่วนเจนนี่นั้นก็นับไข่ไปได้เยอะแล้วครับ อ้าวจีจี้เร่งมือหน่อย อ้าวระวังหุ่นยนต์ด้วยครับจะถึงลูกโป่งอีกแล้วครับ
470 471
แล้วก็เป็นหน้าที่ของเจนนี่เช่นเคยครับ
472 472
เวลาก็ผ่านไปพอสมควรแล้วครับแต่ทั้งสองคนก็ยังนับไข่ไม่หมดลังสักทีเจนนี่นั้นทำหน้าที่พี่ดีๆมากครับนับไข่ไปคอยดูหุ่นยนต์ไปด้วยอ้าวนั่นจีจี้ออกมาทำหน้าที่จับหุ่นยนต์บ้างแล้วครับอย่างนี้สิครับพี่น้องต้องช่วยกันอย่างนี้ถึงจะได้ก็สู้เพื่อแม่แท็กทีม
200 196
แม่
797 798
ว่าแต่ว่า เมื่อไหร่จะนับไข่กันครบล่ะครับเนี่ย
9 จีจี้ยังไม่เสร็จอีกเหรอ 560เอ้ย จะทำนับได้กี่ลูก
เอาละครับเจนนี่นั้นนับไข่ในรังของตัวเองครบแล้วครับ
800 ช่วยหนูนับด้วยนะ
ตอนนี้ก็เลยมาช่วยนับไข่ในรังของจีจี้กันต่อครับ
พี่นับถึงไหนแล้วอ่ะ 560 510 561 562 563 564 565
พอพี่มาช่วยน้องจีจี้เลยทำหน้าที่คอยดูหุ่นยนต์
613 614 615 616 617นะ
และจับหันหลังกลับบ้างแล้วครับ
617 618 619
618
อ้าวสองแรงแข็งขันช่วยกันครับช่วยกันนับได้เยอะแล้วน่าจะใกล้ครบแล้วนะครับ
781 788 783 784 785 786 789 789
อ้าวจีจี้เจนนี่ระวังครับระวัง
790 791 792 793
อ้าวแย่แล้วสิครับลูกโป่งแตกซะแล้วยังนับไข่ในรังของจีจี้ไม่เสร็จเลยครับนั่น
โอ้ยนั่นน่ะ
แย่แล้วครับน้องเจนนี่ถึงกับเสียน้ำตาร้องไห้ออกมาเลยครับนั่นแล้วอย่างนี้จะทำยังไงต่อละเนี่ยไข่ก็ยังนับไม่เสร็จด้วยตามดูกันต่อช่วงหน้าครับ ตอนนี้ลูกโป่งแตกซะแล้วครับเท่ากับเวลาหยุดตั้งแต่2คนยังนับไข่ในรังของน้องจีจี้ไม่เสร็จน้องเจนนี่ถึงกับร้องไห้เสียใจออกมาเลยครับ
ที่ลูกโป่งแตกนะครับ ไม่ใช่น้องไม่ผ่านภารกิจนะ เพียงแค่ว่าพี่หยุดเวลาในการนับเท่านั้นเองนะคะ ลองศึกษาดูดิว่าในตะกร้าแรกที่เรานับเนี่ย นะมันได้กี่ใบและที่เหลือเนี่ยมันกี่ใบ ลองคำนวณดูนะครับ แล้วก็ลองปรึกษากันดูว่าที่เรานับมันได้เท่าไหร่นะนับเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวสองคนตามลุงอเนกมาเช็คอีกทีนะครับแค่นี้แหละจ้ะ
โอ้ค่อยยังชั่วหน่อยครับยังไงตอนนี้ก็มีไข่ในรังของเจนนี่ที่นับเสร็จไปแล้วนี่ครับ
เจนใช่ป่ะ แล้ว พี่นับได้800ลูกใช่เหรอ800ลูกอ่ะ อ้าวก็ของจีจี้มันยังนับไม่เสร็จแล้วเราจะรู้ไหมล่ะก็มันก็เหลือของพี่คนเดียวนี่ ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ก็ไม่รู้อ่ะมั่นใจป่ะว่า800อ่ะมั่นใจ คนลง ลงอ่ะนี่เราจะเรียกลงอ่ะนี่
จ้าว่าไงตกลงนับไข่เสร็จกันหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อเก่ง ตกลงนับได้เท่าไหร่
800 ฟองค่ะ
แน่ใจนะว่าใช่
แน่ใจ
ถ้าผิดนี่ไม่ผ่านนะภารกิจนี้ ตกลงแน่ใจ
แน่ใจ
โอเคอ่ะภารกิจนี้ผ่าน
ในที่สุดภารกิจนี้ผ่านครับ
นี่คือวิธีการนับไข่นะฮะ
มาดูวิธีการนับไข่ของอเนกฟาร์มกันบ้างครับ
ถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะแม่น เพื่อให้ถูกต้องนะฮะเราก็จะใส่ตะกร้า นะครับแล้วก็ตรงนี้เราจะเห็นด้วยว่าไข่เล็กหรือไข่บุกเราจะต้องออกยังไง ในตะกร้านี้เนี่ยเวลาเราใส่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ข้าวจะได้ประมาณ100ฟอง นะครับพอ100ฟองเนี่ยเราก็จะทำอย่างเงี้ย ไปกระทั่งครบ8ตะกร้าแล้วถึงจะเทใส่ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยถ้าเราจะรู้เนี่ยก็คือเราจะต้องตรวจเช็คว่าใน100ฟองเนี่ยมีอยู่ประมาณเท่าไหร่รวมทั้งตะกร้าเนี่ยประมาณโล2 1,200 กรัม แล้วตะกร้าสัก1 กรัมก็เหลือ 1,100
หลังจากเสร็จภารกิจแรกแล้ว คุณลุงอเนกก็พาน้องทั้งสองคนไปดูบริเวณโรงงานต่อครับ
นี่เดี๋ยวลุงพาไปดูที่ รับมาแล้วเนี่ยก็เอามาเก็บไว้ตรงนี้ เอามาเก็บไว้เพื่อที่จะเอาเข้าต้ม นะ เนี่ยดูเนี่ยก็จะมีชื่อของคนนี้ วันที่ 24
อ๋อนอ
นะ
มหนึ่ง
แล้วเราก็เตรียมเอาเข้าต้มส่งตลาด เนี่ยก็จะมีชื่อ ว่าใครชื่ออะไรวันที่เท่าไหร่ นะจะได้รู้ว่าไข่อันเนี้ย เป็นของใครใครนับ
ที่ไหน
ถูกต้องหรือเปล่า ข้อสำคัญเนี่ยมันจะต้องนับให้ถูกต้อง นะฮะ เยอะไหมลูก
เยอะ
วันหนึ่ง400,000 กว่าฟอง
โอ้
เดือนหนึ่งถึงได้10 กว่าล้านฟองนะลูก
แล้วข้างบนมันคืออะไรอ่ะ
นี่อันนู้นเนี่ย อันนี้ที่อย่างบรรจุกระป๋อง อันนี้นะ เอาไข่บรรจุกระป๋องแล้วเนี่ยก็ใส่ไว้ที่นี่ แล้วเราก็เตรียมมาออกต่างประเทศ เนี่ยอันนี้นะ เนี่ยเตรียมมาออกต่างประเทศ ส่งออสเตรเลีย ส่งแคนาดาต่างมีตราแบบนี้ คิงเบล อันนี้ที่สำหรับบรรจุกระป๋องที่หนูเห็นนะครับ
ค่ะ เขาทำกล่องมาจากอะไรอ่ะ
ฮะ
เขาทำกล่องมาจากอะไร
อะไรนะ
เขาทำกล่องมาจากอะไร
ก็ทำกล่องมาจากกระดาษ นะทำกล่องมาจากกระดาษ เนี่ยหนูว่าลูกใหญ่ไหม
ใหญ่
ไข่นกกระทาเนี่ย
อืม
ถ้าเปรียบเทียบจากน้ำหนักตัวแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่ให้ไข่ใหญ่ที่สุดในโลก ความหมายคือเอาตัวมาชั่งเนี่ยเขาจะหนักประมาณ180 กรัม แต่ไข่เนี่ยฟองนึงเนี่ย11-12 กรัม เนี่ยเดี๋ยวเวลานั้นเดี๋ยว จะพาไปดูเรื่องเขาฟักไข่
ไงอยากไปดูแล้วอ่ะ
อยากไปป่ะ
อยาก
เนี่ยไข่แบบนี้อันนี้เป็นไข่ลมนะไม่ใช่ไข่เชื้อ
อ้าว
ไข่ลมคือไม่ได้เป็นตัว ถ้าไข่เชื้อเนี่ยจะเป็นตัวมีพ่อแม่ผสมพันธุ์กัน แล้วก็จะเอาไปฟัก
แต่อันนี้พ่อแม่ไม่ได้ผสม
อย่างนี้ไม่ได้ผสมพันธุ์กัน
ทำไมมันมีสีขาวเพราะว่าอันนี้มันมีแต่ตัวเมีย
ก็สีมันแตกต่างกันไงลูกแล้วแต่อายุเขาหรือความสมบูรณ์ของเขา
แล้วอันนี้มันก็จะค่อยๆเป็นสีนี้
ใช่พอเขาสมบูรณ์มาก็จะเป็นแบบนี้
นี่มันก็คือเป็นแป้งด้วยแล้วอย่างนี้มันกินได้มันดำๆ
ได้ไม่เป็นไรอันนี้เปลือกไข่เขา
แต่ข้างในมันก็จะเหมือนกันหมด
ใช่ใช่ข้างในก็จะเหมือนกัน นะเพียงแต่เวลาเราเลือกเนี่ยเราก็อย่าเลือกไอ้ไข่ที่บุบไป
ทำไมอ่ะ
ก็ไข่บุบมันก็ไม่สวยเวลาต้มก็ไม่ดี เนาะ
เกิดไข่บุบไข่ออกมาก็บุบ
ไม่ใช่ลูกมันมาบุบข้างนอก
เนี่ยมันบุบแล้วเนี่ย
มันมาบุบข้างนอก มันไม่ได้บุบในนี้
แล้วมันโดนอะไรถึงมันบุบอ่ะ มันโดนกันอ่ะ
มันโดน ตะแกรงที่อยู่ในกรง บางอันเงี้ย หรือถ้าคนไหนเก็บไม่ดีก็จะมีการบุบดังนั้นเวลาเก็บจะต้องระมัดระวัง
แล้วอันนี้มันคือห้องอะไรเหรอ
คือห้องทำงานแล้วก็เอาไว้ดูพนักงาน
ด้านนี้ล่ะคะ
ใช่
เขากำลังทำอะไรกันน่ะ
จากนั้นก็พาทั้งสองคนมาดูในส่วนของการแปรรูปไข่นกกระทากันต่อครับ
ใช่ เรากำลังต้มไข่
ต้มกับน้ำอย่างนี้เหรอ
ใช่
แล้วข้างล่างที่เขารองรับมันคืออะไรหรอ
ไหนลูก
เนี่ยข้างล่างอ่ะ
ดูเหมือนทั้งสองคนจะสนใจในส่วนของการแปรรูปนี้มากเลยนะครับ
อะไรมันจะลงมา กระเทาะเปลือกให้เปลือก
แม่แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าบ้านเราจะมีโรงงานผลิตไข่นกกระทาส่งออกที่ได้มาตรฐานขนาดนี้
เข้ามาเนี้ยเพื่อ แต่งตัวให้ได้ตามมาตรฐาน แต่งตัวก่อน เรียกเสื้อกาวเหมือนหมอไหม
สำหรับตอนนี้คุณลุงอเนกกำลังพาทั้งสองคนเข้าไปในโรงงานเพื่อชมการผลิตไข่นกกระทาส่งออกกันอย่างใกล้ชิดครับและสำหรับสไลด์การผลิตไข่นกกระทาของที่นี่ก็จะเริ่มจากการชำระล้างทำความสะอาดก่อนเพื่อเตรียมรอลงหม้อต้มไข่ขนาดใหญ่อย่างนี้แหละครับ
ดูสิ
จากนั้นเมื่อไข่สุกแล้วก็จะมีการทำความสะอาดอีกครั้งและนำเครื่องกระเทาะหรือบุบเปลือกไข่ให้พอแตกครับ ไข่ที่เปลือกแตกแล้วก็จะมีพนักงานลำเลียงมาแช่น้ำทำความสะอาดอีกครั้ง ก่อนจะนำใส่ลังอย่างนี้ครับ จากนั้นก็จะมีพนักงานนำเอาไข่ไปปลอกเปลือกด้วยมืออย่างนี้แหละครับดูสิครับแคล่วคล่องชำนาญจริงๆครับ ไข่ที่ปลอกเปลือกหมดเรียบร้อยแล้วก็จะถูกนำมาทำความสะอาดอีกครั้งก่อนจะนับจำนวนด้วยเครื่องมืออย่างที่เห็นนี่แหละครับและนำไปบรรจุอีกทีก็เรียบร้อยแล้วครับ
หนูลองทำดิ หนูลองทำดิ เขาจะทำนี่
ตอนนี้ทั้งสองสาวของเราก็มาลองทำเหมือนพี่ๆพนักงานกันบ้างล่ะครับ
ครับ สนุกไง งั้นเดี๋ยวพาไปดูนี่
จากนั้นคุณลุงอเนกก็พาทั้งสองคนไปดูเครื่องไม้เครื่องมืออื่นๆ
ตัววัดอุณหภูมิใช่ ส่วนอันนี้ เครื่องต้มไข่จะแล้วจะออกไปทางนู้น
ในโรงงานอย่างใกล้ชิดครับ
แล้วก็ใส่มากระเทาะอันนี้ ดูให้ดีเอายืนดูข้างบน
แล้วไข่มันจะออกมา
เอาหนูจับไข่ใส่อันนี้ดิ จับไข่ใส่ในนู้น
และก็ได้ลองใช้เครื่องมือปลอกเปลือกไข่อัตโนมัติอย่างนี้ด้วยครับ แม่ดูท่าทางทั้งสองคนจะชอบใจและสนุกกันใหญ่เชียวนะครับ นี่แหละครับประสบการณ์ดีๆที่หาไม่ได้ในห้องเรียนต้องมาสู้เพื่อแม่กับลุงพันธ์เหมือนน้องเจนนี่กับน้องจีจี้อย่างนี้แหละครับถึงจะได้เจอได้ทดลองทำได้เรียนรู้ประสบการณ์ที่ดีจากเจ้าของสถานที่เหมือนกับคุณลุงอเนกและพี่ๆพนักงานเหล่านี้แหละครับเรียกได้ว่าได้รู้ลึกรู้จริงรู้ทุกเรื่องเลยครับ จากนั้นเมื่อพักกลางวันแล้วคุณลุงอเนกก็พาทั้งสองคนไปทานข้าว
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้คือ
กันครับ
ตุ๋นมะนาวดอง
สนมะนาว
นกกระทาตุ๋นมะนาวดอง เคยทานป้า
ค่ะ ไม่เคย
เดี๋ยวได้ลองทาน
แล้วเนี่ย
อันนี้ผัดเผ็ดนกกระทา
ผัดเผ็ดนกกระทาด้วยเหรอ
ผัดเผ็ดนกกระทาใช่ เนี่ยอันนี้ห่อหมกไข่นกกระทา นี่ เกี๊ยวห่อไข่
เกี๊ยวห่อไข่นกกระทา
ใช่ และอันนี้ล่ะ
อันนี้อ่ะ อันนี้
อันนี้กระเพาะปลา ใส่บรรจุกระป๋องมาอันไหนลูกเนี่ย
อันเนี้ย
อันนี้วุ้นไข่นกกระทาก็เอาเปลือกไข่ที่เวลาเราทำไข่ครกนกกระทาแล้วอะ ทำบัวลอยไข่หวานแล้วก็เปลือกมันอยู่ใช่ป่ะ เราก็เอาเปลือกเนี่ยมาทำเป็นโมน ใส่เอาวุ้นใส่เข้า
ขอเอาวนใส่แล้วทีนี้มันก็จะในเป็นรูปร่างเลย่
ก็ทาน ใช่ ใช ใช่
แม่ต้องบอกว่านกกระทานี่ทำอาหารได้หลายอย่างจริงครับแถมยังน่าทานทั้งนั้นด้วยเห็นแล้วก็แอบอิจฉาน้องเจนนี่และน้องจีจี้นะครับเนี่ยอร่อยกันใหญ่เลย
กินไม่ได้
เยอะๆเลยได้มีกำลัง
เมื่ออิ่มจากอาหารกลางวันแล้วคุณลุงอเนกก็พาทั้งสองคนเข้ามาในฟาร์มเลี้ยงนกกระทาของจริงกันครับ
มางั้นเราพาดูนี่ นะดูนกกระทาที่เขากำลังไข่ เห็นปะ เข้าไง มาตรงนี้นี่ อาหารนี่เป็นนกสาว ที่เป็นนกไข่นะ ประมาณ เนี่ยตอนนี้อายุประมาณ 5-6 เดือนแล้วไข่ประมาณ 70-80% นะ ไข่ประมาณ 70% เห็นป่ะลูกเนี่ยมันกินอาหารทั้งวันอย่างเงี้ยเห็นป่ะไข่เยอะเลยนะเก็บป่ะ เก็บ สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับคุณเด็กครับสวัสดีครับพี่
โอ้โหเป็นโชคดีของเจนนี่และจีจี้จริงๆครับได้เจอกับท่านพ่อเมืองอ่างทองเลยนะครับเนี่ย
ครับเป็นไงลูกเที่ยวสนุกไหม
พรุ่งนี้มาตามดูกันต่อว่าทั้งสองคนกำลังทำอะไรกันนะแล้วทำไมเจนนี่ร้องไห้อีกแล้วล่ะครับเนี่ย
ตายแล้วลูกอย่างนี้จะ แล้วเมื่อไหร่จะได้ละป่านนี้ เอาเลยเอาเลย
ไม่ค่ะ
โอ้โหอย่างนี้หนูก็แพ้แน่เลยนะลูกหนูจะแพ้เหรอเรามาตั้งแต่เช้าแล้วนะ ลุงไม่รู้จะช่วยยังไงเลยนะ
พบกับการรวมพลังของคู่พี่น้อง เพื่อคนที่เขารัก
และสิ่งที่เราทำนั้นเพื่อใครครับ
เพื่อแม่
และช่วงพิเศษมอมันฮากับการตะลุยด่านเกมมันๆระหว่างคุณแม่กับคุณลูก ในสู้เพื่อแม่แท็กทีม ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ช่อง 5 5 โมงเย็นนะคะ